ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวพรชัย มื้อนี้ได้มาขึ้นฟักทองนะครับเนาะ พันธุ์ทองสยามครับผม ตอนนี้กำลังทยอยเก็บมารวบรวมเพื่อจะส่งขึ้นรถหกล้อนะครับเนาะ ไปส่งตามที่จุดหมายครับผม อันนี้คือพันธุ์ทองสยามครับผม มือใหม่ครับผม มือใหม่ไม่เคยปลูกฟักทองมาก่อนครับ นี้ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ถือว่าดวงดีที่สุด ไม่ใช่ระบบน้ำหยดครับผม ถ้าฝนฟ้าบ่มาเพิ่นก็นอนครับ เรียบร้อยครับ พอดีครับผม ฝนฟ้ามันทยอยมาให้ไปเรื่อยๆ พื้นที่เพิ่นหลายครับ เจ้าของที่มีที่ตั้ง 200 ไร่ครับ ตั้ง 200 ไร่ เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งครับ พุ้นครับ กองหนึ่งขนมาไว้ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ กองหนึ่งขนมาไว้ ถือว่าดวงดีครับ หลายๆ อยู่ครับผม เก็บยังบ่ทันหมดเลยครับ ยังอีกหลายครับผม ว่าจะขึ้นมื้อนี้จัก 30-40 ตันก่อนครับผม นี่ครับผม เก็บไว้อยู่ครับผม สวยงามครับ อันนี้คือพันธุ์ทองสยามนะครับเด้อ ไม่ได้เป็นไวรัสนะครับผม เป็นหยังคือบ่เป็นไวรัส เฮาต้องฉีดยาและป้องกันดูแลเขาให้ดีๆ ครับ มันจั่งสิมีผลผลิตครับ ถ้าเป็นน้ำหยดนี่ โอ้ยครับ ได้หลายกว่านี้ครับ หน่วยใหญ่กว่านี้ครับผม พอดีมันเป็นระบบธรรมชาตินะครับเนาะ บ่าวพรชัยก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่มีแต่สาวๆ กัมพูชาครับ มาเก็บฟักทองวันนี้ เห็นบ่ครับผม แรงงานบ้านพี่เมืองน้องครับ กัมพูชาครับผม เห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะขึ้นรถหกล้อ รถปิกอัพนะครับเนาะ นำส่งสินค้า ไสน้อเจ้าของสวนนี่แม่ เจ้าของสวนไปทางไหนน้อครับเนี่ย โอ้ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดคิดมาอยากปลูกฟักทองเนาะเนี่ยเนาะ เจ้าของสวนเนี่ยเนาะ
โอ้ย ที่แรกกันบ่คิดบ่ฝันดอกว่าสิได้ปลูกแนวนี้ ปกติก็ปลูกตั้งแต่อันมันน่ะนะ
อ๋อ ปลูกแต่มัน
เห็นว่ามันแพงนำต้นมัน
โอ้ แพง ต้นมันแพงปีนี้เนาะลูกมันแพงครับ
แม่นต้นมันแพง ปลูกแล้วตายไปรอบนึง บัดนี้เห็น โอ้ย อาจารย์พรชัยเพิ่นมานะ ที่แรกก็บ่ฮู้จักนำเพิ่นดอก
เออ
เพิ่นก็แนะนำ ลองให้ผมจักหน่อยแหน่เป็นหยังว่าซั่นว่า ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งซะเด้
นี่ขนาดปลูกธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติบ่มีสายน้ำหยด หนูก็ว่า โอ้ หนูก็บ่ค่อยพร้อมดอก บ่พร้อมเลย บ่พร้อมจักอย่าง
เออ
ก็เลยลองทำตามที่อาจารย์เพิ่นบอกกันเนาะว่า เอ้า แต่ว่าเสี่ยงก็คือเสี่ยงหั่นล่ะ เว้าง่ายๆ ซะไป
เออ เออ
มันก็นับว่าบุญนะนะ
บุญนะ
แม่น นับว่าบุญ
โชค ทั้งบุญทั้งโชค ว่าเสื้อนี่ครับ ขนาดปลูกธรรมชาติเด้ครับผมนี่ เบิ่งเอาครับ
สายน้ำหยดเลย
สองกอนะครับ กางเต็นท์ไว้ครับ ยังขนมาอีกหลายครับ ยังบ่ทันหมดครับ เพราะว่าตอนนี้ให้คนงานหยุดเก็บไว้ก่อนครับผม เก็บเฉพาะนำสินค้าขึ้นมื้อนี้ก่อนครับผม เนี่ยครับ คือเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริง มือใหม่ครับ มือใหม่จริงๆ บ่เคยปลูกครับ ครั้งแรกมันตัดสินใจปลูกครับผม ดีครับ ฝนฟ้าอากาศก็ค่อยส่งมาให้เพิ่นอยู่เรื่อยครับ แต่ฝนบ่ส่งมานี่ตายยังเขียดครับผม ปลูกธรรมชาติครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้เอฟซีทุกคนครับ ที่คิดว่าจะเฮ็ดฟักทอง พยายามเฮ็ดแบบระบบน้ำหยดเด้อครับเด้อ มันจั่งสิบ่ห่วงครับ เห็นบ่ครับพุ่น สาวๆ ถือฟักทองอยู่พุ่นครับพุ่น โอ้ สาวๆ กัมพูชาละออละออสะอาด เห็นบ่ครับพุ่น ลูกใหญ่ๆ ละออทมๆ พุ่นครับพุ่น เห็นบ่พุ่น สะอาดครับเนี่ย สวยละออเนี่ย สาวกัมพูชาเห็นบ่ครับเนี่ย กำลังถือฟักทอง ถือละเป้าสั่น ฝากถึงพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ ที่ได้ดูคลิปแล้ว กรุณากดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอ้ สาวๆ เห็นไหมครับนู่น สาวๆ กัมพูชาครับ แรงงานมาทำงานอยู่บ้านพี่เมืองน้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับผม มื้อนี้ก็มาซอยเก็บขึ้นฟักทองครับผม นี่แหละครับ คือมือใหม่เพิ่นเฮ็ดครับ บ่เคยเฮ็ดเลยครับ ฟักทองพันธุ์ทองสยามครับผม ที่จะนำส่งเข้าในตัว <coughs> เมือง กทม. และต่างจังหวัดหลายๆ พื้นที่ครับ แล้วแต่นายหัวท่านจะส่งไปที่ไหนไม่รู้ครับ แต่ละพื้นที่จะส่งไปไม่เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่ท่านครับผม เรามีหน้าที่ทำผลผลิต นำผลผลิตส่งให้กับนายหัว และนายหัวท่านจะส่งสินค้าไปที่ไหนเป็นหน้าที่ของท่านครับ ตอนนี้เราก็โอเคครับ กำลังเก็บ กำลังรวบรวมฟักทองกองไว้เพื่อจะนำส่งไปแต่ละจุดนะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่ง เอฟซีทุกท่านเด้อครับ ที่เบิ่งคลิปของบ่าวพรชัยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม ถ้าสนใจอยากจะปลูกฟักทองก็โทรมาเด้อครับเด้อ พุ่นเจ้าของสวนเพิ่นยกโชว์อยู่ บ่เห็นฮอดหน้าเจ้าของสวน เห็นแต่เบิ่งอือครับเพิ่น เห็นแต่ฟักทองครับลูกใหญ่ ดีใจหลายเพิ่นครับว่า <coughs> เพิ่นเฮ็ดแบบ โอ้ ถือว่าฝีมือครับ ฝนฟ้าอากาศมาลงให้เพิ่นครับเนี่ย พื้นที่เพิ่นหลายครับ เจ้าของที่นี่เพิ่นจังซี่ครับ เพิ่นมีที่ 200 ไร่เด้อครับเด้อนี่ แถวนี้แม่นของเพิ่นหมดครับ ป่ามันป่ามะพร้าวหมู่นี้ครับ เจ้าของที่เพิ่นที่หลายครับ พ่อแม่นี่เพิ่นมีที่เป็นพันกว่าไร่เพิ่นครับผม เพิ่นแจกให้ลูกคนละ 200 ไร่ครับผม ตระกูลเพิ่นเป็นคนที่มีที่มีทางหลายครับผม เพิ่นบอกว่าถ้าไฟนี่ผ่านไปได้ดี เพิ่นสิเฮ็ดให้อลังการนะครับ ไฟต่อไปครับ พื้นที่มันสูงครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ ของเพิ่นที่สวยที่เทที่สูง เหมาะสำหรับที่จะทำในฤดูฝนนะครับเนาะ เหมาะจะทำในฤดูฝน นี่ครับ รถเฮาก็พร้อมที่จะนำสินค้าขึ้นแล้วครับผม พร้อมที่จะขึ้นครับผม ตอนนี้ก็ได้จอดเป็นแถวรออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวนำรถมาขึ้นเรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรชัยนำแหน่เด้อครับผม ผู้ใดสนใจอยากปลูกฟักทองแถวใกล้ๆบ่าวพรชัยนี่ก็โทรมาที่เบอร์โทร 0656846795 นะครับผม มีหยังโทรมาปรึกษาบ่าวพรชัยได้ครับผม บ่าวพรชัยยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนครับผม ในการปลูกฟักทองปลูกแฟงนะครับเนาะ มีหยังกะโทรมาคุยกันได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยขอยุติไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิพาทีมงานขึ้นฟักทองกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับผม